สบายดียามเส้าวันที่17เดือนหนึ่ง2018คงกับวันทิศเนาะมาแรงงานอากาศอยู่บ้านเบ,บาเสียงเคียนเดยมนมงคลอากาศในมื้อนี้ก็เป็นถืออนอุภูมิเพิ่มขึ้นแล้วอบอุ่นทางกายเนาะหมอกบุหลายแล้วคือเมื่อวานนี้นี่ก็เป็นมหดส่วนคือเกาอยู่ให้อยู่นาคือเกาแล้วพี่น้องเลยเนาะนี่ลมค้างส่วนเนาะเบาเสียงเคียนเด่มนมงคนมื้อนี้ก็เป็นอากาศที่ว่บอบอุ่นอย่างนั่นแหละบุกางตายหนาวแล้วปีนี้เนาะมันผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วพี่น้องเออากาศคักได้หมอนี่อากาศกไปป่ปวนนี่คักหลายอว่าอากาศเย็นเย็นสบายสบายเนาะแบบสานาจะมีผักเถียมเนาะผักเถียมผักต่างอยู่สวนเบาเสียงแชนเดนมงพวนเว่าอากาศก็ดีแล้วก็ลมก็ขึ้นมาแล้วอะกาก็ดีขึ้นมาแล้ววันนี้เนาะเบีย้ยไม้เบี้ยตอกก็สดชื่นขึ้นมาอากาศไม่ได้มสดชื่นแล้วพี่น้องเอฟ้าแจ่มใสเนาะบ่มีหมอกมี นันหลแล้วแต่ว่าอากาศฮอนเย็นเริ่มฮอนขึ้นมาแล้วมันนี่เนาะอากาศบ่มีแล้วพี่น้องเอ้บ่มีหมอกแล้วมันนี้อากาศก็เย็นแจ่มฟ้าแจ่มใสที่งามหลายเนาะมันนี้ก็เปลี่ยนแล้วอากาศมันนี้ก็มาส่วนคือเกาพี่น้องหดส่วนเนาะมันนี้ก็มันอากาศเย็นเย็นน้อยนึงแล้ววันหนาวแห้งแล้ว นี่นก็อมข้างสวนเนาะอากาศเที่ว่าบุยินแล้วมันี่หมอก,กบ,บุลายแล้วบคือเตละมือ้อถ้่ามันเพิ่มอาณภูมขึ้นอีกน้อยนึงอากาศก็ดีดีมันี้เนาะท้องฟ้าแจ่มใสยี่งามงามฟ้าก็งามงามเป็นลายงามขนาดฟ้าก็ได ก้างปตายหนาวแล้วนาะบานเบาเสียงแขนเดนมงคนส่วนก็สดซื่นขึ้นมาได้บแบบน,นี้มันได้ครับเสียงแด,ด็ดเทวยังอบอุ่นแล้วกาดันเย็นสบายสบายแทๆพี่น้องเอยไปเบิ่งที่ผ่านมาเนาะมันมันทำลายส่วนเอาของผสมควรสมควรพี่น้อง มึงเด้ออันนี้มันก้อนมะทั่วมะทั่วห้าโอ้กินเสพด้วยพี่นอ้องมะทั่วนี่นี่เนี่ย,เ,ยเห็นบ่มะทั่วอันนี้กินแซ่บหลายสลายกว่าแต่ว่ามูฮุดครับผ่านมาเนี่ยมันตายหมือนเนี่ยมันเป็น,เป,นเป็นอย่างนี้เลยอืออันนี้มันตายหมดดุเหมนันหนาวเฮง ให้มันปุมาแตงบน่นอ,อ,อ,อมมันอ้อมอ้มไหมท่านาอยังบุทันเป็นเนาะมันจะตายหมดพี่น้องมูลลงปีนี้ให้แห้งก็เนี่ยวันนี้บรนอากาศคับวันนี้เนาะเหมาะกับบุหรี่แล้วนี่ตะวินกอ็ออกมาฮันละถือว่าอากาศดีวันนี้อากาศเย็น หวงส่วนไหมวันที่ผ่านมามันเห็ดมันตายไปนีดหน่อยเลยเพนงมันมุนลงนี่มุนยับเลยเด้บอบ่อพอดีเลยมันเพาะแต่ยมยงนี่เนาะตบลีก็เพราะว่าแต่ออกมานี้เพราะว่ามันมุนทับแล้วมันตายเนาะแล้วมันใหาก็เริ่มเริ่มไครมาน,นี้ยงบุษัานนำมาเลยน,นี่เนาะกูอบผักเทียมผักบวแล้วยงบุษันนำมาเลยนี่น น,นี่ก็หมดส่วนยมเศร้าคือเกา่าอากาศเปลี่ยนแล้วมาน,นี่อากาศถือว่าอุ่นอบอุ่นแล้วอากาศเลยมันคลักหลยเบิร์สเบาสาวหรือว่างก็มาหมดสวยเนาะหดํำส่วนผักเทียมสวยเบาเสียงเคียนเด่นมางพวนอยู่ให้อยู่นะคือเกา่าเลยพี่น้องเอานี่ก็มารายงานสภาพอากาศของวันที่17เดเดือนหนึ่ง นี่ตะวินออกหันเลยตะวินเริ่มออกมาแล้วว่าสุดซื่นดีสุดเลยตะวินวนะเนาะเนาะฝากติดตามบ่าเงเกณฑ์เดนวงฟอนเดอโอ้แดดออกแล้วมอนี้เนาะสุดยอดพี่น้องนี่เห็นแดดแล้วบัดน,นี้มันมาตอกเสือนส่วนมังก็สุดเลยบัดน,นี้นะนี่โอ้งามหลายล้อบัดน,นี้แดดออกมาแล้วกลางตายแล้วพี่น้องเลย บุกังใต้หนาวแล้วเนาะทุกคนเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามเบาเสียงเคียนเด่นมงพวนเด้อเนาะเสียงเคนเบาเสียงเคียนเด่นมงพวนเบาเสียงเคียนเด่นมงพวนสืบสร้างวัฒนธรรมเสียงแคนลาวเฮาคู่ของเราตลอดไปแล้วก็ฝากติดตามทาง Facebook พิมพ์ว่านัสสือลาวเฮาเบาเสียงเคียนเด่นมงพวนทาง a c e b o o k แล้วก็ทาง u t u b e ก็อันเดียวกันน้องๆฝากติดตามเด้อขุดไนยามเศร้าเนาะ